สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟซีพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ สวัสดีไปยังลูกหลานบ้านของเฮา พี่น้องบ้านของเฮา บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายกะมาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศช่วงหน้าแล้งปีใหม่แล้วครับพี่น้อง เบิดเดือนมกราแล้วเข้าเดือนกุมภาแล้วครับพี่น้อง มันกะพามาเบิ่งน้ำ มาเบิ่งฝายน้ำล้นห้วยป่าพางของเฮานี่แหละครับ ทำนบที่เพิ่นเฮ็ด ทางว่าหั้น ทางงบประมาณได้มาก็มาเฮ็ดฝายน้ำล้นมาปิดกั้นทำนบกั้นฝายนะครับพี่น้อง กันน้ำรั่วกันน้ำซึมแหละครับ แต่ก่อนสมัยก่อนช่วงนั้นปีที่ผ่านมามันก็น้ำมันรั่วซึมไหลออกเบิดพี่น้อง เพราะว่ามันมีรูรั่วเด้ มีรูรั่ว บัดนี้ได้งบประมาณมาอัดรูปิด นี่ครับ จากถนนมาก็ยาวความกว้างก็ประมาณ 40 เมตรพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าทางตีนมันพู้น 40 เมตรพี่น้อง ยื่นออกมาปิดรูรั่ว ปิดแล้วก็น้ำเฮาก็ได้หลายแล้วครับพี่น้อง น้ำประปาก็บ่ใช่ปัญหาพี่น้องนะ ไดก็ทำงานปกติตลอด 24 ชั่วโมงเลยพี่น้อง น้ำเฮาก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็ยังหลายอยู่ หลายอยู่ คงจะบ่มีปัญหาดอกเนาะ ถึงมันจะแห้ง แห้งก็เป็นธรรมดาครับ หน้าแล้ง อาจจะมีรูรั่วอยู่ครับพี่น้อง มีรูรั่วอยู่ รูรั่วอยู่ รั่วอยู่รูหนึ่ง นี่แหละครับเพิ่นว่ายังไหลออกใต้คูพุ้นล่ะครับพี่น้อง ไหลลงล่างลงโกนห้วยพุ้นล่ะพี่น้อง ซั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอก พาพี่พาน้องพาลูกพาหลาน เอาคลิปนี้มาฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างหมู่บ้านที่ออกจากบ้านเฮาไปทำมาหากินให้รับทราบเด้อ น้ำของเฮาบ้านของเฮาหั่นก็ถือว่าดีแล้วครับ ดีแล้ว เปิดตลอด 24 ชั่วโมงแล้วครับ ขอบคุณทางบริหารเพิ่น ทางนายกเพิ่น ทางช่างเพิ่นมาเรื่องน้ำเรื่องในนี่ก็พ่อใหญ่สายก็บ่ได้นิ่งดูดาย ก็ดูแลตลอดครับ ถ้ามีปัญหาก็รายงานไปทางบริหารเพิ่น ให้ช่างมาซ่อมมาแปลงท่อแตกท่อรั่วครับพี่น้อง น้ำประปาบ่ไหลชั่วโมงเดียวเท่านั้นล่ะ ชาวบ้านก็ถึงหูทันทีเลย น้ำบ่แตกเด้อ ช่างผู้เพิ่นดูแล ช่างผู้เพิ่นดูแลสูบน้ำเพิ่นก็ดูแลเรื่องน้ำ เพิ่นก็แจ้ง อบต. ก็รายงานไปหาบริหารทันที รายงานไปหาช่างทันที ช่างเพิ่นก็มาซ่อมมาแก้ไขให้ทันทีครับพี่น้อง จั่งใดบ้านของเฮาก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อ เรื่องน้ำเปิดตลอด 24 ฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลาน คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเบิ่งบ้านของเฮากันนี่แหละ บ้านของเฮาดีแล้ว เขาพัฒนาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดบ้านของเฮา มันก็ดีกว่าเก่า แต่สมัยก่อนก็น้ำประปาก็ โอ้ย น้ำตัวนี้ก็มันแห้งเด้พี่น้อง ที่มีปัญหาก็ได้ย้อนน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้ง น้ำมันน้อย ขอดลงจนได้ลงปลาแล้วพี่น้อง ปีกายนี่ ปีที่ผ่านมาลงปลาเลย น้ำเพียงแอวนี่ สูบขึ้นไปมันก็ขุ่นครับพี่น้อง บัดนี้คือสิบ่แห้งดอกครับพี่น้อง น้ำมันก็ถือว่าเก็บกักน้ำได้หลายอยู่ครับ ลึกก็คือสิพุ้นล่ะครับพี่น้อง 2 เมตร 3 เมตรอยู่ดอกพี่น้องนี่ เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ อ่าวเป็นอ่าวหลาย อ่าวลึกอยู่ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เอ้า ให้กำลังใจด้วยนะครับเด้อ อย่าลืมบักกระดิ่งบักกะโลงพ่อใหญ่สายนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ